2 3 5
ไปแล้วนะคะเดี๋ยวย่าก็จะเสิร์ฟนะคะ
ไปแล้วของเจ้าน่ะ เห็นบ่ พ่อเห็นบ่
ล่นละบาด
เอาได้การไปดิ นี่แม่น แม่นบอก
0927319505
แม่ ลุงโป่งเด้อ
ลุงอะไรนะ
ลุงโป่ง
ลุง
อ๋อ นี่ไง 0927319505บอก
เข้าไปในข้อความไง
นี่ไงมันเข้ามาในข้อความ
นั่นโอ้ยเนาะ
เก็บเบอร์เก็บไว้ เก็บเบอร์เก็บไว้
โอ้เป็นตาแซ่บได้นี่ โอ้เป็นตาแซ่บได้นี่เห็นเล่นได้นี่
เมื่อวาน
เอาเราปลูกเองพ่อ
เออ
กะเพราปลูกเองไม่ใช่
กะเพราปลูก
โอ
กะเพรา
เอง
้
ตลาด
กะเพราแท้
ไม่ฉีดยา
เมื่อวาน
โอ้ของแท้ของแท้
เข้าอยู่
ตามธรรมชาติ
ของแท้ของแท้ของแท้แต่ว่า
กินไข่ดาว สองฟอง
โอ้เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนี่
ข้าวจานนึงมันคิดเงินเท่าใดจักโมง
อันนี้ ภัตตาคารได้นี่
30 บาท
เบิ่งภัตตาคารเลยล่ะ
เออเอาให้พ่อจักหน่อยเด้อ
โอ้เบิ่งกินก็แซ่บเลยยังไม่ได้กินเด้อ
ฮะ
ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินแต่เบิ่งมันแซ่บ
เออที่ ไปทางสกล
มันเป็นกะเพราแท้เป็นกะเพราแท้กะเพราบ้านเฮาของแท้ๆเนี่ยกะเพรานี่แหละ
นั้น
เอาอย่าลืมเด้อเป็นไผมาเยี่ยมลุงพลสั่งกะเพราหมูสับไข่ดาวเด้อ
เอา เอาของแท้เลยนะ เอาไข่ดาว
เบิ่งหน้าตานี่ของแท้ล่ะ คาดอย่างเดียวบ่มีเบียร์
<laughs> ไม่มีค่ะไม่ได้เอาเข้าค่ะ
ว่า
โอ้ยพ่อ
โอ้ ยมันกลับมา
ค่ะบ่ได้เอาเข้าพื้นที่จ้า
พี่พ่อ
มันได้ตักมันผู้เฒ่าอยากมีแห้งได้ไหมเนาะ
เออแมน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 
กินของแซ่บมันบอกมันต้องมีเบียร์กินไหมของนี่กินกะเพราเนี่ยกะเพรา
ไม่มีค่ะไม่ได้เอาเข้าพื้นที่ค่ะพ่อ
เนี่ย
พื้นที่นี้ห้ามค่ะพ่อ
ลาบก้อยมีบ่
ไม่มีค่ะก็เนื้อก็ไม่มี
ลาบก้อย ก็จะสั่งพิเศษเนาะ
จ้า
เจ้าจะกินลาบก้อยเจ้าก็ซื้อมาจากในเมืองเนาะ
จ้าแมน
เอออย่างนั้นได้
แมนค่ะได้อยู่
โอ้แม่นแม่นแม่น
พ่อมาจากที่ไหนเนาะยังไม่ได้ถามไทยเลยเนี่ย
โอ้ ให้ จากสกลครับ
ครับ
จากสกลนคร
ครับ
อ่า
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่สกลนคร
อ่า
เกิดที่นั่น สายห้องสายแห่ฟังอยู่สกลนครล่ะ
พ่อชิมก่อนพ่อชิมก่อน
ใส่ห้องใส่เฮฟังอยู่สกลนคร
เอา
ผัดกะเพราของเรา
เป็นจังไหนพ่อเป็นจังไหน
แซ่บ
พ่อทำไมแซ่บทำไม
<laughs>
สองพูดเลยอ่ะ
จ้า
ไม่กลัวไม่กลัวดูยกนิ้วโป้งสองโป้งเลย
จ้า
สองพูดแล้วไม่ได้ว่าเล่นนะ
จ้ะ เอ๊ะหรือพ่อหิวข้าวด้วย
แม่นดอก
เมื่อกี้พ่อไปถ่ายรูปกับลุงพลมาแล้วบอก
ดู ใช่แล้วใช่แล้ว
โอ้ยดู
ลุงพลก็ขยันแข็งแข็งเนี่ย
น่ากินน่ากิน ร้อนร้อน
แมน ถามไม่เคยหยุดนะ
โอ้ ขยันขันแข็ง ทำงานทำงาน
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ
จากแม่บ่อนี่เด้อนี่เด้ออันนี้ นางเอกอะไรเนี่ยนางเอก
<laughs>
นี่นางเอกน่าก็จักไม่ไผ่ได้ลุงก็จำซื้อไว้ เนาะนี่เห็นกันเบิดนั่นดิ
ไปค่ะเข้าห่ม
อันนี้ย่าอชิโกโก้ค่ะ
ที่ก็กมา
แมน
นี่แหละก็ยังอยู่ดีมีแรงทุกคนเนาะ
แมนค่ะอยู่ดูไม่แห้งอยู่
เอา โอ้มีความสุขแล้วอยู่แบบนี้ จังเราจะไปเล่นน้ำลุงพลเด้อ
จ้าจ้า
อันนี้ยังกินแน่ทั้งบู
จ้า มีอยู่โคกลางกับ กิน ปูปลา
เอาแน่แซ่บๆนี่แหละเห็นเจ้าอยู่ตลอด
บ่
เจ้าเต้นงามกว่าหมู่นี่ นี่ตัวจริงแล้วอันนี้แม่ไผ่อันนี้
<laughs> น้องปุ๊
น้องปูโอ้เอาอยู่ดีรู้จักเด้อน้องปูเด้อ
จ้า
อันนี้แม่ดาแฟมิลี่ค่ะ
แม่ดาแฟมิลี่แม่ดาแฟมิลี่ก็เห็นเจ้าตลอด
จ้า
ค่ะ
จ้า
สมัยใด
ขอบคุณค่ะฝากเนื้อ
มีแต่ซุ่มเฮาแหละเนี่ยได้เห็นตัวจริง
แมน
ฝากตัวเนี่ยเด้อ
แล้วบัดนี้
เห็นตัวจริงแล้ว
ค่ะ
ครับครับครับเห็นตัวจริงแล้วเอาสิ
เนาะจ้า ปะไปไหว้ก่อน
โอ้ฮอตเลยบัดนี้
ฮ้อนเพิงนะ
อันนี้เฮ็ดใหม่บ่อันนี้
แม่นค่ะเพิ่นละเฮ็ดใหม่
โอ้ละ
อันนี้เจ้าสัมภาษณ์เนี่ยเจ้ามาแต่อันซิเลอร์วะคะ
โอ้ คนสกลนครเฮานี่ล่ะ
โอ
เราไปเฮ็ด้ทำมาหากินอยู่ อเมริกา
โอ้
ก็ว่าง่ายกันอยู่หลายปีหากินทำมาหาขายฮะล่ะแล้วบัดนี้ล่ะ
บ่เนี่ยแม่บ่ค่อยคิดว่าจะมาแต่ลาวพี่น้องเว้งลาวเวียงจันทน์
ว้าย ฮอดหน้าค่อยคือลาววะ
ไปอยู่
บ้าน
มีอันบ่อันเฮ็ด FC เพิ่นมาจากลาวแล้วเพิ่นว่าอยู่แต่อันลาวแล้วไปอยู่อันอเมริกาหลายปี
โอ้แม่นแม่นแม่นคนลาวเฮาหลายอยู่อเมริกา
แลนข้อยก็เลยถามอันนี้ล่ะ
แล้วกับอันนี้ก็
จ้ะ
ติดตามน้ำชุ่มเจ้าฮะล่ะตั้งแต่เฮ็ดพญานาคกัน
บ่ อันนี้อยู่สกลนครนี้เนาะ
เบิ่ง อยู่สกลนครคนสกลแท้ๆนี่แหละ
อ๋อสกลแท้ๆก็มาเฮ็ดสบายดีสบายดีก็ละว่าอัน
ครับ ยังว่าอยู่ให้ไปได้ยินเสียงอันป้าแตนห้อย
อยู่
ไปทางไหนอันนี้
คือป้าแตนแท้บ่
อันติดตามตั้งแต่ส่วนไอ้มัน
สวัสดีค่ะ จ้า
อันนี้กับเพิ่นเกษียณอายุไปแล้วสิ
อ๋อค่ะสวอคือเดียว
เราบอกเพิ่นพามาน้ำ
สวอคือเดียวค่ะ
และลุงเกือบหลง
แม่นบ่
มันจะไปทางไหนเนาะเดี๋ยว GPS มันตัวกูบ่มา บอก GPS มันว่าภาษาฝรั่งมันมาจากอเมริกาอันนี้นะ
<laughs> โอ้
เพิ่นว่าเพียงว่าเพียง หยังก่อนนี่
อันพะเลออันบ้านกูเลอค่ำ
บ้านหยัง คุณเรียกข้าม กุดเลยครับได้ยินแต่ฝรั่งมากดข้ามกดข้ามผมรู้ภาษาพากูไปใจเนาะเดี๋ยวกุดข้ามคนนั้น
แม่น กดข้าว อ๋อ
แต่พอดีแล้วจะได้บุญเลยจะได้เห็นทางนี่
จ้าจ้า
เอาไปนั่งก่อนบ่ไปหากินหยังจะ
จ้าไหว้
มันบ่มีกิน
ไหว มีไหม
บ่มีค่ะมัน
บ่มี
บ่มี
บ่มีบ่ใส่ว่ามีร้านในอัน
ก็มี ก๋วยเตี๋ยวบ่เมื่อวานนี้เอสอยู่ค่ะมื้อนี้ไม่ได้เอสค่ะ ถ้าได้ FC เหมามากอะเออพาเดี๋ยวเฮ็ดค่ะ
โอ้ย
ถ้า FC มีเหมาก็คือว่านั่นแหละไม่ได้เอาเฮ็ด
ตั้งใจสมากินข้าวนั่งเล่นนั่งยามนั่งคุยอยู่นี่แล้ว
กินธรรมดา ก๋วยเตี๋ยว บ่ได้อยู่น้ำจำปา
บ้านแล้วที่ วันนี้จะพูดแล้วจะไปลบไป
อืม
ไป
กุลคำผมว่า
ก็แล้วแต่แล้วไปกินอากาศก็ได้ไปกิน อันไหนครับ
อันไหว้แล้วบอกคะไหว้ปู่แล้ว
ยังครับ
ไหว้แล้วได้
บอกคะ
ไหว้หลวงเจ้าอันนี้ยัง
ไหว้แล้วบอก
ผมไปนั่งบ่ได้ผมต้อง
ไม่ได้ไหว้
อ๋อ
ได้ยืนไหว้
ยืนไหว้
เอาใช้อันบูชาธูปเทียนน่ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวอันจะมีอันใบสี
อันนี้ถูกก็ได้
มีอันขันมะเบงบ้านเฮานะ
ขันบักเบ้งเอา
ค่ะอันละ100ค่ะขันมะเบง
ครับครับ ขันบักเบงมา
เอาสักอันคะ
เจ้า
เอาอันเดียวกันได้ดอกผมไหว้แล้ว
ไหว้แล้วบ่ จะไหว้แล้วอ่ะ
ถูกก็ได้อธิษฐานยอดตู้เลยค่ะ
ถูกกระดอก
อธิษฐานยอดตู้นี่เลยค่ะ
ตูดได้
ตู้นี้ค่ะ ไฟเขาได้อยู่
ค่อยก็อยู่ในเตาง้อยหั่นล่ะ
อ้าวบอกพี่น้องบ้านเตาง่อยค่อยกับบ้านกกอก ค่อยกับเทพบ้านกกอก
ค่อย เฮือนละอีหลีอยู่ในเมือง
สองสามสี่
แต่เป็นพออยู่หั่น
อ๋อ
แต่เก้าเป็นพออยู่อากาศ
คุณมาทางเดียว บ่
เขาละให้ย้ายไป เตาง้อยเขาให้ไปสร้างสำนักงานให้เขา
บ่ โอ
เงินเด้ถามบ่มีจักสลึง เฮ็ดได้บ่ได้อยู่วะ
เอากดนี่แหละกดนี่เด้อ
จ้ะ
โอ้ยเอา มึงบอกเจ็บเจือได้กูเฮ็ดบ่เป็นกูเป็นอัมพฤกษ์นะ
กดรถ กดสีแดงลงรถ เอาบัดนี้เดี๋ยว สิไปบูชาองค์ปู่เด้อ
จ้า
บูชาองค์ปู่เอาโชคเอาไซให้อยู่ดีมีแฮง
เอาได้กระเป๋าเงินน่ะสู้ทิ่มได้
ไป กระเป๋าเงิน
ทิ่มแนวอื่นก็ทิ่มได้
ทิมก็พอดีบ่ยากดอกหลวงปู่จะเอาอยู่ดอกมันหลวงปู่ก็ดี จุดเทียนพุ่นเนาะ
จ้าจ้าจ้าไป
ค่ะ เขียนด้วยค่ะ
โอ้ไผเห็ดนี่งามได้นี่
ค่ะ ค่ะกับ
เอามาจากคำชะโนดค่ะ
คำชะโนด
ไปรับ
ไกลเท่าไหร่นี่คำชะโนดได้ยินอยู่นะ
ไกลและอุดร
ป๊าด
บ่ไกลค่ะบ่ไกล
ว่า จักกิโล